วันนี้เราจะพาไปเจาะลึก เรื่องราวที่หลายคนรู้จักกันดี ในนามแม่นากพระโขนง เรื่องเล่าที่คลุกเคล้าด้วยทั้งความรัก ความตาย และความเชื่อ แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังตำนานนี้ คือเรื่องจริงหรือเพียงแค่เรื่องหลอกที่เล่าสืบกันมา
บทที่ 1 จุดกำเนิดตำนาน ชีวิตจริงที่พระโขนง เรื่องราวตำนานแม่นากพระโขนงนั้น เริ่มต้นจากความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์ ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่ามีหลักฐานยืนยันอยู่บ้างจริงๆ ในช่วงราวพ.ศ. 2380 ถึง 2390 ตรงกับปลายรัชกาลที่ 3 ที่ย่านพระโขนงในเวลานั้นยังเป็นท้องทุ่งนากว้างใหญ่ สลับด้วยลำคลองและหมู่บ้านเรือนไทยกระจายตัวอยู่ริมคลอง ตามแบบชุมชนยุคต้นรัตนโกสินทร์ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อนาค ซึ่งเป็นบุตรสาวของขุนศรี ตำแหน่งคล้ายกำนันหรือนายอำเภอประจำท้องถิ่น ย่านพระโขนงในสมัยนั้น ถือเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนสัญจรทางน้ำพลุกพล่าน มีเรือค้าขายผ่านไปมา จึงเป็นย่านที่ค่อนข้างคึกคักและสำคัญ แม่นาคได้แต่งงานกับชายหนุ่มผู้มั่งคั่ง ชื่อนายชุ่ม ตามบันทึกเก่าสุดที่ค้นพบโดยนักประวัติศาสตร์ เช่นหนังสือพิมพ์สยามประเภทปีพ.ศ. 2442 ซึ่งระบุชัดว่าสามีของแม่นากนั้นชื่อชุ่ม ไม่ใช่มากอย่างที่คนไทยคุ้นหูในตำนานปัจจุบัน ครอบครัวของแม่นากและนายชุ่มค่อนข้างมีฐานะ เพราะนายชุ่มเองเป็นหัวหน้าคณะโขนหลวงในสังกัดเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ไม่ได้เป็นทหารไปรบตามที่เรื่องเล่าฉบับสมัยใหม่มักใส่สีตีไข่เพื่อเพิ่มความดราม่า เมื่อเวลาผ่านไป แม่นากตั้งครรภ์จนใกล้คลอด แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น เธอเกิดภาวะตกเลือดเสียชีวิตพร้อมกับทารกในครรภ์ ซึ่งในภาษาไทยโบราณเรียกว่าตายทั้งกลม โดยชาวบ้านในสมัยนั้นมีความเชื่อว่าการตายลักษณะนี้เป็นการตายโหงที่เฮี้ยนมาก เพราะผู้ตายจะมีวิญญาณแรง เพราะยังอาลัยรักชีวิตและลูกที่ไม่ได้ลืมตาดูโลก นายชุ่มและครอบครัวจึงจัดการนำศพของแม่นากไปฝังตามธรรมเนียมที่ป่าช้าวัดมหาบุตร วัดสำคัญของย่านพระโขนงที่ปัจจุบันยังคงอยู่ในซอยสุขุมวิท 77 และกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกโยงกับเรื่องแม่นากมาจนทุกวันนี้
บทที่ 2 จากหญิงตายทั้งกลม สู่เรื่องผีหลอกและความกลัวในหมู่บ้าน
หลังการฝังศพแม่นากได้ไม่นาน ชาวบ้านในละแวกพระโขนงก็เริ่มเล่าลือกันว่ามีเสียงร้องไห้คร่ำครวญของหญิงสาวในยามค่ำคืน บ้างได้ยินเสียงผู้หญิงกล่อมลูกดังแว่วมาจากริมคลอง ทั้งที่บ้านหลังนั้นควรจะเงียบวังเวง เพราะเจ้าของเรือนได้ตายไปแล้ว และในไม่ช้าก็มีคนอ้างว่าได้พบเห็นร่างผู้หญิงผมยาวนุ่งโจงกระเบน อุ้มเด็กยืนอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านแม่นาก จ้องมองเรือที่แล่นผ่านไปมาอย่างเงียบงัน ความกลัวเริ่มแผ่ปกคลุมทั่วหมู่บ้าน คนที่ต้องพายเรือผ่านในยามค่ำจึงมักพายเรือเร็วขึ้น หรือไม่ก็เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงบ้านผีหลังนั้น แต่เรื่องราวไม่ได้จบแค่นั้น เพราะในบทความที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์สยามประเภทปี พ.ศ. 2442 โดยกสรกุหลาบ ได้อธิบายว่า จริงๆ แล้วเรื่องผีหลอกแม่นากนี้ อาจไม่ได้เกิดจากผีจริงๆ แต่เป็นอุบายของลูกๆของแม่นากกับนายชุ่มเอง ที่ต้องการปกป้องทรัพย์สมบัติของแม่ ไม่อยากให้พ่อม่ายไปมีภรรยาใหม่ แล้วต้องแบ่งสมบัติให้แม่เลี้ยง จึงร่วมมือกันปลอมตัวเป็นผู้หญิง ดักหลอกชาวบ้านที่ผ่านไปมาในเวลากลางคืน บ้างก็ใช้วิธีซ่อนอยู่ในพุ่มไม้ แล้วขว้างก้อนหินใส่เรือให้ตกใจกลัว และกลับไปเล่าต่อๆกันว่าเป็นฝีมือผีแม่นาก เรื่องนี้เมื่อเล่าต่อกันหลายปากก็ยิ่งขยายใหญ่โตกลายเป็นว่าผีแม่นากเฮี้ยนหนักจนคนพระโขนงขนหัวลุก ถึงขั้นมีคนบอกว่าถ้าเดินผ่านบ้านนั้นกลางดึกจะต้องก้มหน้าอย่ามองเรือน เพราะหากผีแม่นากเห็นเข้า เธอจะเรียกแล้วตามกลับบ้านไปด้วย แม้หลักฐานเชิงประวัติศาสตร์จะบอกว่าเป็นอุบายของลูกๆ แต่ในอีกฟากหนึ่ง ชาวบ้านพระโขนงกลับเชื่อว่าเรื่องนี้เฮี้ยนจริง โดยมีคำบอกเล่าจากขุนชาญคดี ปั่น อดีตกำนันตำบลพระโขนง ที่เล่าต่อถึงเจ้านายฝ่ายนายว่า หลังฝังศพแม่นาก ญาติได้นำศพเธอไปฝังระหว่างต้นตะเคียนใหญ่สองต้น และตามความเชื่อไทย การฝังศพผู้หญิงตายทั้งกลมใต้ต้นตะเคียนจะทำให้ดวงวิญญาณผูกติดกับที่นั้น แถมยังมีเรื่องที่ว่าคนบางกลุ่มแอบลอบขุดศพแม่นาก เพื่อเอาน้ำมันพรายไปทำเสน่ห์ จนดวงวิญญาณแม่นากโกรธเคือง และกลายเป็นผีดุออกมาหลอกหลอนชาวบ้านจริงๆ
เรื่องนี้เลยยิ่งทำให้ความกลัวฝังแน่นในใจคนในละแวก
แม้แต่เสียงหมาเห่ากลางดึก ก็ถูกโยงว่าเป็นสัญญาณของผีแม่นากกำลังออกอาละวาด บทที่ 3 จากเรื่องเล่าในหมู่บ้าน สู่ตำนานอมตะของไทย และความเชื่อที่สืบเนื่อง
เมื่อเรื่องเล่าของแม่นากถูกถ่ายทอดปากต่อปากไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น ในที่สุดก็ถูกแต่งเติมใส่สีสันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นตำนานที่คนทั้งประเทศรู้จัก เช่น เพิ่มเรื่องว่า สามีของแม่นากชื่อมาก ทั้งที่จริงๆ เอกสารสมัยรัชกาลที่ 5 ระบุชื่อว่า นายชุ่ม หรือเพิ่มเหตุการณ์ดราม่าแบบละคร เช่น นายมากถูกเกณฑ์ไปรบ พอกลับมาเมียก็ตาย แล้วแต่ผีกลับออกมารอต้อนรับอยู่บ้าน เรื่องเล่าที่คนไทยทุกคนคุ้นเคยอย่างฉาก แม่นาคทำมะนาวตกใต้ถุนบ้าน แล้วใช้แขนยาวผิดธรรมชาติเอื้อมไปเก็บ ก็เป็นรายละเอียดที่เพิ่มเข้ามาทีหลัง เพื่อความหลอนในหนังและละคร โดยในปีพ.ศ. 2454 ในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้มีบทละครร้องเรื่องอีนาคพระโขนง แต่งขึ้นโดยกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชื่อพ่อมากและแม่อีนากอย่างเป็นทางการในงานวรรณกรรมไทย และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องแม่นากพระโขนงก็ถูกนำไปสร้างเป็นละคร เพลง ภาพยนตร์มากมาย ทั้งในรูปแบบน่ากลัวและโรแมนติก โดยเฉพาะภาพยนตร์นางนาคในปี 2442 และพี่มากพระโขนงในปี 2556 ที่ตีความแม่นากในฐานะแม่และภรรยาผู้ภักดีต่อสามี แม้แต่ตายแล้วก็ยังรอคอยคนรักไม่เสื่อมคลาย เรื่องราวนี้ถูกหยิบยกใช้ในสังคมการเมือง เช่น จอมพลป.พิบูลสงคราม เคยยกเรื่องแม่นากขึ้นเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าหลงเชื่อข่าวลือ เหมือนชาวบ้านในพระโขนงที่กลัวผีแม่นาก ทั้งที่จริงอาจไม่มีอยู่จริง เพราะอาจเป็นคนทำหลอก เรื่องนี้จึงสะท้อนวัฒนธรรมไทยที่ผูกพันกับเรื่องผี และใช้เป็นเครื่องมือสร้างทั้งความบันเทิง ความกลัว ทุกวันนี้ที่วัดมหาบุตรก็ยังมีศาลแม่นากพระโขนง ที่ผู้คนทั้งในและนอกย่านพระโขนง พากันมากราบไหว้ขอพร โดยเฉพาะเรื่องความรักและการเกณฑ์ทหาร จะเห็นได้ว่าผู้คนเรียกแม่นากด้วยความเคารพว่ายะนาค
มีกล่องใส่ชุดไทยพวงมาลัย ของเล่นเด็กกองเต็มไปหมด เพราะเชื่อกันว่าแม่นากยังเฝ้าดูลูกของเธอ และคอยช่วยเหลือคนที่ศรัทธา ความจริงทางประวัติศาสตร์อาจชี้ว่าผีแม่นากไม่ได้มีอยู่จริง หรืออย่างน้อยก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่สิ่งที่เป็นความจริงที่สุดก็คือ เรื่องเล่าแม่นากได้กลายเป็นตำนานอมตะฝังแน่นในหัวใจคนไทย และทำหน้าที่เป็นเครื่องสะท้อนความรัก ความกลัว ความเชื่อ และวิถีชีวิตของผู้คนที่สืบต่อกันมากว่า100 ปี
บทที่ 4 ตำนานรักอมตะแม่นากจากเรื่องเล่าประพันธ์ใหม่
ในเวลาต่อมา เมื่อเรื่องราวของแม่นากได้ถูกเล่าสืบต่อกันหลายชั่วอายุคน ก็มีนักเขียน กวี และเจ้าผู้ครองเมืองในยุคต้นรัตนโกสินทร์ตอนปลาย นำเรื่องราวนี้มาเรียบเรียงใหม่ ใส่จินตนาการและสีสันทางอารมณ์ลงไป เพื่อให้กลายเป็นบทละครและวรรณกรรมที่กินใจยิ่งขึ้น หนึ่งในบทประพันธ์สำคัญที่สุดที่ทำให้คนไทยรู้จักแม่นากในรูปแบบที่เราได้ยินกันทุกวันนี้ ก็คือบทละครร้อง เรื่องอีนากพระโขนง ที่แต่งขึ้นในปีพ.ศ. 2454 โดยกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์พระโอรสในรัชกาลที่ 4 ผู้มีพระปรีชาด้านวรรณศิลป์ ท่านทรงรังสรรค์เรื่องแม่นากในรูปแบบใหม่ โดยตั้งใจใช้เป็นวรรณกรรมเพื่อขับร้องแสดงบนเวที จึงต้องใส่ฉากรัก ฉากเศร้า และฉากผีหลอกที่เร้าอารมณ์เข้าไปเต็มที่ ในบทประพันธ์นี้ นากถูกบรรยายว่าเป็นหญิงสาวชาวบ้านผู้มีสิริโฉมงามจนชายใดเห็นเป็นต้องหลงใหล เธอแต่งงานกับชายหนุ่มชื่อมาก ผู้ซื่อสัตย์อบอุ่นและรักภรรยาเหนือสิ่งอื่นใด ทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขในเรือนไทยเล็กๆ ริมคลองพระโขนง จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อมากต้องถูกเกณฑ์ไปรับราชการสงคราม ทิ้งให้นากที่กำลังตั้งครรภ์อยู่บ้านเพียงลำพัง หญิงสาวที่ตั้งท้องแก่เฝ้ารอคอยวันสามีกลับบ้านอย่างใจจดใจจ่อ ทว่าโชคชะตากลับโหดร้าย เมื่อถึงวันที่เธอเจ็บท้องคลอด กลับเกิดภาวะแทรกซ้อนและเสียชีวิตพร้อมลูกในครรภ์ เธอตายทั้งกลม ดวงวิญญาณยังคงเวียนว่ายอยู่ไม่ไปไหน เพราะความรักและความผูกพันต่อพ่อมากยังฝังลึกเหลือเกิน วันเวลาผ่านไป เมื่อสงครามยุติ พ่อมากกลับมาถึงพระโขนง พร้อมความคิดถึงเต็มหัวใจ เขาตื่นเต้นที่ได้กลับมาหานากภรรยาสุดที่รัก ซึ่งยืนยิ้มต้อนรับอยู่ที่หน้าบ้าน ท่ามกลางบรรยากาศที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย นากพาเขาเข้าบ้าน อุ้มลูกน้อยให้สามีได้ชื่นชม วงชีวิตที่อบอุ่นหวนกลับมา ราวกับทุกอย่างยังเหมือนเดิม พ่อมากไม่ทันฉุกใจคิดเลย ว่าบรรยากาศรอบตัวนั้นเย็นเยียบจนผิดสังเกต ชาวบ้านที่เห็นเขาเดินกลับบ้านพร้อมนาค ต่างพากันตกตะลึงกระซิบกระซาบ บ้างก็พยายามเตือนเขา แต่พ่อมากกลับหาว่าทุกคนเพี้ยน และจิตใจเลวร้ายที่เอาเรื่องลบๆ มาว่าภรรยาเขา คืนแล้วคืนเล่า พ่อมากอยู่กินกับแม่นากราวกับครอบครัวปกติ จนวันหนึ่งนาคทำหมากตกลงไปใต้ถุนเรือน เธอก้มลงยืดแขนยาวผิดธรรมชาติไปคว้ามากัดต่อหน้าต่อตาพ่อมาก ความสยองไหลวาบเข้าสู่หัวใจเขาในบัดดล นั่นไม่ใช่หญิงคนเดิมที่เขารักแล้ว แต่เป็นผี นาคเงยหน้าขึ้นมาเห็นสายตาสะท้อนความกลัวของสามี เธอพยายามยิ้มกลบเกลื่อนราวกับไม่เกิดอะไรขึ้น แต่พ่อมากกลับใจสั่นไม่เป็นผู้เป็นคน ในคืนนั้นเอง พ่อมากแอบหนีจากบ้านวิ่งกระเจิงเข้าไปหลบในเขตพุทธาวาสของวัดมหาบุตร เชื่อว่าผีไม่อาจข้ามเขตศักดิ์สิทธิ์เข้ามาได้ นาคเดินตามหา เรียกชื่อสามีทั้งคืนด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนปนเศร้า พี่มาก พี่มาก กลับบ้านเถอะ นาคกลัว นาคคิดถึง เมื่อรู้ว่าสามีไม่กลับมาอีก ความอาลัยกลายเป็นโทสะ เรื่องเล่าต่อมาว่า แม่นากเฮี้ยนยิ่งกว่าเดิม ออกอาละวาดหลอกหลอนผู้คนแถบพระโขนงจนหวาดผวา บ้างก็ลือว่าแม่นากล่องลอยเหนือผิวน้ำ บ้างว่ากลางคืนได้ยินเสียงแม่นากกล่อมลูกใต้ถุนบ้านร้าง แต่สุดท้ายก็มีพระผู้ใหญ่ผู้เปี่ยมบารมีมาปราบ โดยบทละครบางฉบับบรรยายว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีมาทำพิธีเชิญวิญญาณนาคขึ้นจากหลุม ฝังเธอใหม่พร้อมคำสวดสะกดดวงจิตให้สงบตั้งอยู่ในสัมปรายภพ ไม่รบกวนโลกมนุษย์อีก
เรื่องเล่าฉบับประพันธ์ใหม่เหล่านี้แม้จะไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์เสียทีเดียว แต่กลับฝังลึกอยู่ในหัวใจคนไทยมากที่สุด เพราะมันหล่อเลี้ยงทั้งความหวาดกลัว ความรักอาลัย และคำเตือนใจเกี่ยวกับความตาย ความผูกพันที่เลยเขตแดนระหว่างคนกับวิญญาณ และแม่นากพระโขนงก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องรักแท้ที่แม้ความตายก็พรากไม่ได้ พร้อมกับกลายเป็นหนึ่งในตำนานอมตะที่สุดของสยามประเทศ